คุณหมอเล่าให้คุณแม่ฟังอะครับว่าเหมือนถูกลอตเตอรี่นะครับเพราะว่าเป็นโรคป่วยหายากหนึ่งในแสนครับผม
จะมีน้องนะครับเดินเข้ามาทักว่าเอ๊ะทำไมพี่หน่องหน้าซีดๆไปก็เลยไปตรวจนะครับไขกระดูกของเรานะครับอ่ามันฝ่อไม่สามารถผลิตเม็ดเลือดได้
คือมีรอยช้ำขึ้นที่แขนเป็นช่วงที่มีประจำเดือนมามากแล้วทำให้แบบหน้าซีดแล้วก็ไม่มีแรง
อยากจะช่วยให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไปได้อยู่กับครอบครัวเขาไปนานๆก็เลยตัดสินใจบริจาคค่ะ
ก็อยากช่วยเหลือผู้ป่วยครับให้เขาได้หายจากอาการป่วยให้เขาได้มีโอกาสใช้ชีวิตกับคนที่เขารัก
มีจดหมายส่งมาถึงที่บ้านนะคะจากสภากาชาดบอกว่าเจอเนื้อเยื่อเราเนี่ยไปตรงกับผู้ป่วยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นผู้โชคดีอะค่ะ
เราก็ต้องรีบตอบรับทันทีเพราะว่านั่นคือโอกาสสำคัญของชีวิตเราเมื่อมีโอกาสมาเราก็ต้องเอาตรงนี้ไว้ก่อน
โอกาสเจอมันแค่หนึ่งในหนึ่งหมื่นเองแล้วเราได้รับโอกาสนั้นครอบครัวเราอ่ะก็โอเค say yes ให้เราบริจาคค่ะ
ใช้เวลาแค่สี่ชั่วโมงแต่สามารถไปช่วยคนได้มันคุ้มมากๆเลยค่ะ
ภาพที่ทีมแพทย์ได้ยืนล้อมเตียงในขณะทำการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ก็ยังคงติดตาตรึงใจอยู่ทุกวันนี้เลยครับ
กระบวนการเทคโนโลยีตอนนี้มันสมัยใหม่มากแอมใช้เวลาแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีเองแป๊บเดียวก็ออกมาเลยแล้วก็แบบมันเรียบง่ายมากและปลอดภัยมากค่ะ
การใส่ ไขกระดูกของผู้บริจาคเข้ามาในร่างกายตัวเองคือเหมือนมันลุ้นว่า มันจะมีผลออกมาเป็นยังไงค่ะอยากหายกลับมาเป็นปกติค่ะ
ในปัจจุบันนะคะจนถึงขณะนี้นะคะในประเทศไทยนะคะมีผู้ป่วยที่ขึ้นทะเบียนนะคะกับศูนย์บริการโลหิตเพื่อต้องการผู้บริจาคนะคะสำหรับการไปรักษาด้วยการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย คนนะคะส่วนผู้ป่วยทั่วโลกนะคะที่ได้ขึ้นทะเบียนรอผู้บริจาคอยู่อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน คนค่ะหมอเชื่อว่านะคะท่านผู้บริจาคทั้งหลายนะท่านไม่ได้ช่วยแค่เพียงหนึ่งชีวิตนะคะท่านยังได้ช่วยเหลือครอบครัวของคนไข้ด้วยเช่นเดียวกันเพื่อที่ว่าคนไข้จะได้กลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ
รู้สึกดีในตอนนี้ครับเรารู้สึกหกสิบปีเนี่ยเราสามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้
เรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงไปในหลายๆด้านเลยครับก็เหมือนได้รับโอกาสได้รับชีวิตใหม่
แล้วก็ตอนนี้บริจาคมาแล้วเก้าปีอะค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีทุกอย่างเลย
ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะทางด้านสุขภาพดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เขามีให้ตรวจเลือดทุกปีหลังจากการบริจาคก็คือดีไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือนกัน
ก็รู้สึกว่ามันคุ้มที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราเคยได้ต่อชีวิตลมหายใจให้คนอื่น
กับเราอะเสียเวลาแค่วันเดียวอะแต่เราได้หนึ่งชีวิตคืนกลับมาให้เขาได้อยู่กับครอบครัวกับคนที่เขารัก
อยากขอบคุณเขาค่ะถ้าไม่มีเขาหนูก็คงไม่มีชีวิตอยู่ถึงปัจจุบันนี้ เขาคือเหมือนกับว่าให้โอกาสหนูได้มีชีวิตอยู่ต่อ
ดีใจตรงที่ว่าสเต็มเซลล์ของท่านนะครับทำให้ต่อชีวิตกับพวกเราแม้กระทั่งผมแล้วก็คนอื่นเนี่ยให้มีชีวิตอยู่รอดต่อไปได้เป็นอย่างดีนะครับ
ผมอยากจะขอบคุณครับขอบคุณจากใจจริงๆครับ ผมเนี่ยชอบดูหนังแนวฮีโร่มากๆเลยครับ แล้วก็ คุณก็เปรียบเหมือนกับฮีโร่สำหรับผมเลยครับ
ไม่เคยคิดว่าการตัดสินใจในวันนั้นเป็นการตัดสินใจที่ผิดเลยแล้วรู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆอีกเรื่องหนึ่งในชีวิตเลยด้วยซ้ำ
แค่ทำความดีมันก็ยากแล้วก็จะช่วยชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยมันยากยิ่งกว่าอะค่ะแต่ว่าเราอะได้โอกาสนี้มาเพราะว่าแบบจะผ่านมาของห้าปีแล้วก็ยังรู้สึกว่าพิเศษแล้วก็ดีใจอยู่ค่ะ